กรรมทางวาจา คำพูดร้ายแรงมาก หลวงปู่ดู่ ท่านมักกล่าวถึงมงคลที่สำคัญที่ท่านอยากให้ลูกศิษย์ได้นำไปปฏิบัติ คือมงคล 38 ประการ มงคลที่ท่านพูดถึงบ่อยๆนั้น คือสัมมาวาจาชอบ คือพูดแต่สิ่งที่เป็นมงคล ท่านว่าคนส่วนมากมักสร้างกรรมทางวาจา เพราะกรรมนี้สร้างได้ง่าย แต่เขาไม่รู้หรอกว่าผลของกรรมเมื่อส่งผลจะร้ายแรงเพียงไร คำพูดนั้นสำคัญมาก บางคนพูดไม่ดีกับคนอื่น จนเป็นเหตุถึงโกรธเกลียด กันชั่วชีวิตก็มี บางรายคำพูดเพียงไม่กี่คำก็ทำให้ไม่พูดกันไปหลายปี คนส่วนมากที่ขึ้นโรงขึ้นศาลหรือทะเลาะกัน จนไปถึงฆ่ากันตาย ก็เพราะคำพูดที่ไม่ดีนี่แหละ หลวงปู่ท่านสอนอยู่เสมอว่า อย่าไปพูดไม่ดีกับใครเขา ถ้ามีคนมาว่าหรือด่าเรา แต่เราไม่ว่าหรือด่าเขาตอบ มันก็จะไม่มีเรื่องกัน แต่ถ้าแกไปด่าเขาเมื่อไร นั่นแหละเป็นเรื่องใหญ่ ท่านสอนศิษย์เสมอว่า อย่าไปพูดทำลายความหวังของใครเขา เพราะนั่นอาจจะเป็นความหวังเดียวที่เขามีอยู่ ถ้าแกไปพูดเข้าเมื่อไร กรรมใหญ่จะตกแก่ตนเอง ท่านบอกไว้อีกว่า คนที่ชอบด่าหรือใส่ร้ายผู้อื่น รวมไปถึงการพูดไม่ดีต่างๆนานา กับคนอื่นนั้น กรรมจะมาเร็วมาก เขาผู้นั้นจะเป็นคนมีศัตรูทั้งภายนอกและภายใน ไม่เป็นที่รักของคนทั่วไป ตรงกันข้าม กลับเป็นคนที่น่ารังเกียจแก่คนทั้งหลาย กรรมนี้จะทำให้เขามีเรื่องและเดือดร้อนอยู่เสมอๆ ทั้งทางกายและทางใจ บางคนทำกรรมนี้ไปเรื่อยๆ อย่างไม่รู้ตัว พอกรรมดีที่ตนเคยสร้างมาแต่ปางก่อน หมดไป หรือเหลือน้อยลง กรรมชั่วที่เคยสร้างนี้ ก็สนองเขาอย่างหนักทั้งในภพนี้ และภพหน้า ในภพนี้เวลาที่กรรมดีแต่ปางก่อน จะส่งผลให้มีความสุขหรือมีโชคลาภ กรรมชั่วก็จะเข้ามาตัดรอนกรรมดี เหมือนอย่างเขาผู้นั้น ซื้อหวยเลข 56 หวยก็ออกเลข 55 หรือ 57 บางทีก็ติดต่อการค้าหรืองานต่างๆ มองเห็นอยู่ว่างานนี้ได้อย่างแน่นอน แต่พอถึงเวลาก็ไปไม่ทันบ้าง ไปแล้วไม่เจอ หรือมีเหตุต่างๆ มาทำให้มีอุปสรรคอยู่เสมอๆ ซึ่งที่จริงแล้วผู้นั้นจะมีโชคที่ควรได้ประมาณเป็นล้านล้าน เขาก็ได้แค่หมื่นสองหมื่น หรือโชคครั้งนี้จะได้หลายหมื่น แต่เขากลับได้เพียงไม่กี่พันบาท หรือเพียงได้ไม่กี่ร้อยเท่านั้นเอง นี่เป็นเพราะกรรมชั่วเข้ามาตัดรอนกรรมดี และรวมถึงญาติพี่น้องลูกหลาน เขาเหล่านั้นก็จะทำความเดือดร้อนเสียหายมาให้ มีพี่น้องหรือญาติไปจนถึงเพื่อนฝูง ก็จะโกงทรัพย์สินเงินทองของเราบ้าง บางครั้งก็พูดใส่ร้ายให้โทษ ด่าว่าทะเลาะวิวาท ทำให้เราไม่สบายกายและสบายใจเป็นอย่างมาก มีเรื่องเดือดร้อนต่างๆอยู่ตลอดเวลา อย่างไม่จบสิ้น มีลูกหลานก็จะดื้อด้านว่านอนสอนยาก ทำความเดือดร้อนให้เสียเงินเสียทองอยู่มิได้ขาด ว่ากล่าวลูกหลานไม่เชื่อฟังไม่เคารพนับถือ ลูกหลานบางคนก็จะอกตัญญูตนเอง มักจะเดือดร้อนด้วยการเป็นโรคร้ายที่รักษายาก หรือรักษาไม่หาย เช่น อัมพฤกษ์ อัมพาต มะเร็ง เบาหวาน โรคหัวใจ และโรคร้ายต่างๆ อีกมากมายหลายชนิด หลวงปู่ท่านบอกไว้ว่า กรรมทางวาจา มีร้ายแรงมาก การที่เราพูดใส่ร้าย หรือพูดไม่ดีจนทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน และเสียใจ หรือไปพูดทำลายความหวังต่างๆของเขา ถ้ารู้ตัวให้หยุดเสีย ถ้าไม่หยุดหรือเลิกทำเสีย กรรมไม่สนองแต่ในชาตินี้ พอตายลงไป ยังต้องไปใช้กรรมยังนรกตามขุมต่างๆอีก ท่านจะพูดและสอนศิษย์อยู่เสมอว่า คนดีเขาไม่ตีใคร ความหมายว่า คนดีไม่ตีใคร ไม่ใช่เอาไม้ตีหรือของแข็งๆไปตีเขา แต่ท่านไม่ให้พูดจาไม่ดี ด่าว่าใส่ร้าย ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนเสียหาย และทุกข์ใจ หลวงปู่บอกว่าคนดี เขาไม่ว่าใคร ถ้าแกไปว่าเขา แกก็จะเป็นคนไม่ดี ใครทำอะไรก็ได้อย่างนั้นแหละ กรรมของใครของมัน วิ่งมาให้ผลของมันเอง ไม่ต้องไปผูกเวรผูกภัยกับใครเขาหรอก ทำอะไรอย่าขาดสติ จนลืมไปว่า กรรมใครกรรมมัน พูดอย่าให้เป็นพิษ คิดอย่าให้เป็นกรรม ทำอย่าให้เป็นโทษ โกรธอย่าให้เป็นภัย ใจอย่าให้เป็นทุกข์ อิจฉาริษยากันไปก็เท่านั้น เมื่อยังอยู่วุ่นวายไม่รู้จบ พอเป็นศพมวยมอนนอนแน่นิ่ง วัฏสงสารเห็นชัดล้วนสัตว์จริง สรรพสิ่งอนิจจังไม่ยั่งยืน สังขารต้องพรากพลัดสุดขัดขืน เกิดแล้วดับลาลับไม่กลับคืน อะไรที่มาไม่เท่ากัน สุดท้ายก็ตายเท่ากัน